สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราเจอคนที่ต้องสงสัยว่าเป็นขโมยนะครับ เมื่อกี้มายืนส่องกระจกกระจกรถผมอยู่ นู่นเสื้อเทานู่น ผมจะรีบเดินไปนะครับ ไกลแค่ไหนผมก็เดินเอาเด นู่นนะครับ ไอ้เสื้อเทาที่ว่าผู้ชายยืนถือถุงเซเว่นนั่นน่ะ นี่นะครับเนี่ยที่ยืนรอซื้อน้ำนั่นน่ะ เราจะแอบถ่ายแบบเนียนๆนะครับ อ่ะมีงานเด้งอีก กดปัดก่อน เมื่อกี้เหมือนมีคนเรียกชื่อเรานะครับ แต่ไม่น่าใช่ แต่เอาเป็นว่าผมมาเห็นหน้าคร่าวๆแล้ว เอาเป็นว่าตอนเนี้ยเหมือนเขามองมา ก็ แต่ผมเห็นหน้ารู้ตัวคร่าวๆแล้ว เนี่ยครับ คนที่เดินถือถุงน้ำถุงเซเว่นผู้ชายเสื้อเทาอ่ะ โอเคแล้วขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เราจะเอาคลิปนี้ไปลง YouTube ด้วย